We will see, we'll fight until eternity. Come with me, we'll stand and fight together. Through our strength, we'll make a better day.
Hello สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ DMC DevilMayCry mission ที่เจ็ดเลยนะครับ อ่ะ ดูช็อปกันเลย อ่า อัพสลับบัตรไปก่อน มาตรงว่าใครต้องการ นี่โอเค ไป mission start ขอตัดชาโลออกนะครับ
Yeah, we'll meet you there. See you soon, Virgil.
อ่าหลังจากที่เราได้จัดการซักคิวัตเสร็จแล้ว นะครับ
You guys seem tight.
อ่า
How'd you meet?
Is it relevant?
I like to know who I'm risking life and limb with. He's my brother. He's trying to save the world. What's your story? Listen, I never asked for your help, but you gave it, and, and I appreciate it.
จะไม่รู้ เรื่องของเธอเลย
I trust you. You can trust me too.
He rescued me.
ไปผมละเฮ้ย
I was in a foster home. My foster father was a demon.
จะคืออยู่ในโลก ปีศาจ
He attacked me most nights. I had to get out.
Nightmares.
It's okay. I felt nothing. I couldn't physically escape, so I found another way. I aimlessly wandered limbo in spirit form.
ฉันอยู่ในลิมโบนานและ
I found Virgil there.
เวอร์จิ ลก็มาช่วยฉัน
He heard my cry for help. He helped me to deal with the demons,
ความเป็นทุกข์จะปีศาจ
both figuratively
และช่วยฉันฆ่ามัน
and literally. I killed the bastard.
ฉันฆ่ามันเอง ฆ่าพ่อตัวเอง
I know how to deal with them all.
นั่นเอง
You're gonna stick with this to the end, right?
Count on it.
อ่าไปเลยไปที่ต้องไปกันเลยนะครับ ก็จะพยายามแค้นไอ้จบเร็วที่สุดนะครับไอ้เนี่ย ดี เอ ซี Devil May Cry จะไปต่อ จะไปต่อเวอร์ จิลสามเวอร์จิลภาคดิว
You've done well. We've dealt with the succubus.
Devil May Cry สามอีกนะ ครับ
That will have hurt Mundus and got his attention.
เออ
Now to land the second blow. Disable Mundus's monitoring network.
เวอร์จิลไม่ใส่หมวกมันคนละคนเลยฮะ
Raptor News Tower. Controlled by Mundus, they have a monopoly over the world's media.
เห็นไหม ไปที่อยู่หอสภาคอมมิวนิสต์
News, advertising, entertainment.
Mind control.
Yeah, and surveillance.
They spy on the populace through their network of satellites, routers, and C C T V cameras.
สปายอยู่ที่ ซี ซี ที วี
Yeah, I noticed that bit. What's the plan?
Cat?
The Raptor News Network is run by a demon, Bob Barbas.
แก ไอ้นิวเนเวอร์บ๊อบบลาบลัส
Bob Barbas is a demon?
บ๊อบบลาลัส ปีศาจเห รอ
He's more than just a fucking dick. And he's in that tower.
Not that tower. That one.
เข้าไปอยู่ไหนนั่นไง
Huh?
ฮะ
In Limbo, that's not a reflection.
ลิมโบอยู่ตรงนั้น
That's the real deal.
โอเค
It's a prison, and Barbas rules it cruelly. There's no mercy and no escape. Prepare the gateway.
เปิดประตูเลยเลย
You'll have to go alone this time. Cat can't follow where you're headed.
โอเคต่อไปเรา ไปต้องต้องไปหาไอ้เจ้าบ๊อบบาราบาลัสเลยไอ้เจ้านักข่าวใส่
Alone is fine.
แว่นนั่นเองนะ
On the plus side, won't be any cameras down there.
Good.
ดี
Dante,
มันเต้
we don't know much about this demon.
I'm sure it'll be lovely.
ไปโคตรง่ายอ่ะแค่เอาแผนที่มาสีสเปรย์ที่นี่ไปเลยอะเออเจ๋ง งับ เปิดประตูมาแล้ว อืม โอ้โห ก็คือในลิมโบ้นี่คือไม่ติดกับหัวโอ้โห
Well, Bob, now I get why your point of view is so upside down.
เออ บ๊อบ ไอ้เนี่ย ทางไหนวะ ไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเป็นโอเคกดกดขวาเลยก็เป็นสลับมือหมัดอืม อยู่ มันมาใช้มันมันใช้ดีอะแต่มันแต่มันไม่เท่อะเออเราเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ว้าต้องมาสุดขั้วอืม บูม นี่ วิ อะไรวะ มานี้เพื่อนขอให้ต่อยหน้าขอต่อยหน้ามันทีนึง อะ อืมอันนี้ โชว์ขึ้น เป็นไงล่ะมึง ถ้ามันเราใช้อาวุธหลายๆอย่างผสมกันได้มันนะ อืม เดี๋ยวแรก ปิดประตูแก อะไรกัน อะไรกัน โอ้ยพูโลแก มา เฮ้ย เออ เออ โย่ อืม ได้ เฮ้ย เฮ้ย ไปซะ ไม่ อืมเป็นไงล่ะอัปเกรดหนึ่งเลย โอ้มาอีกเพื่อน อือ เนาะเออ โย่ เออ เออ อืมอืม เออ เออ หมัดเดี๋ยวหลุด ชึบชึบชึบ ชั่วชั่วชั่ว โอ้ อ๋อใช้มาต่อยอ้วนได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลองเขาลอง เออเออ แบบนี้ใช่ไหม โอ้ยกัน เออเจ๋ง เออ เออ เออทำนี้ก็ไม่กลัวไอ้อ้วนแล้วเว้ยนี่ โอเคคันนี้ไอ้อ้วนมันก็กูไม่กลัวมันแล้ว โอ้
Well,
ว้าว
so even Limbo keeps.
แต่ในโบยังมีคุกเลยฮะ
Never thought I'd be breaking in here.
ตอนชักก็ไม่ได้เขาไปอยู่เลยสิ ก็คือไม่ติดไม่กลับด้านเอง โอ้ยเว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 ้ยไม่โดนไม่โดนหลดไม่ลงไม่ลดไอ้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  ยังไม่เคยเล่นด่านเนี้ยมาดูทางอ่ะไอ้ว่าเออทางนั้นเฮ้ยเกือบตก บินไปเลย Dante ตัวความวังกันเลยพลน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าวไอ้โลกเนี่ย fuck fuck ไอ้ตรงนี้บอกไม่มี เออ เออเฮ้ย โอเคเฮ้ย
Uh-huh.
ต่อยเอามันเร็วไปเร็วเร็ว
Give it a
แบบจะแบบไฟเยอร์ก็เป็นไง โอ้
Just doing God's work, are you, Bob?
เจ็ดแล้วสี่ โอเค ไปทางไหนต่อแค่นั้นเอง พุ่งไปเลย แล้วกูก็ล่วงบัดซบ มันยังไม่ได้ดิ ท้ายนี้มันยังไม่ได้ดิวทิกเกอร์อีกเหรอวะ อยากได้อ่ะ เออ อยากรู้ว่าดิวทิกเกอร์พันนี้เป็นไง เนี่ย อือ เกมมันก็หนุกนะเออมันดีแต่มาออกแบบได้มาออกมาออกแบบได้ไม่ไม่มันไม่เหมือนเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันเก่ามาออกแบบได้หนุกกว่าเออ
Okay, here's the tower.
ไปเลย เฮ้ย
Whatever you are, get the hell out of here.
เดี๋ยวขออัพอะไรนิดนึงไอเทมลองเอา เอเอเบอรี่ไอรี่ยังไม่เอาดีกว่า เอลลอนขอแล้ว ability ตัวนี้ ไม่จำเป็นอะ ต่อย ดูเอาอาวุธก่อน โอซิริส นี่คืออะไร โอเคท่านี้ไปเหลืออีก เหลือสามอันนะไปนี่เลย หนึ่งสองสามสี่โหเดี๋ยวห้า นี่อีกหนึ่งสอง โอเคไอ้นี่โอเคเลยยังไม่กี่อันหนึ่ง
Poor bastards.
กูรอเลยเพื่อนมาเลย เออเออเออ ไม่โดน อือ อะไร สวัสดีเพื่อน อืม อ่ะสามัญชนเออ เออ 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 เออเอสเอสเออ อะไรวะหมดแล้วเหรอ สวัสดีเพื่อน อืม จ่ออืออะไร โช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 ไอ้เอ้ย อืมอืมอืม กูจะ เอสเอสเอสโช โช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  โชโช โชชิโย นี่ โยคือโย โย พอดีเลยเพื่อนรอพอดีเลย อืม บัตรโอ้ลูกเคนแบบสามัญชน อืมเอาไปขัดเป็นไงนะ โอ้แข็งพีเลยวะ เอสเอสเอสโช โชโชเฮ้ยชุบ มัน อันนี้ เอออันนี้เชื่อเชื่อย่อเฮ้ยชุบ นี่นี่เฮ้ย เกมนี้ไม่มีอะไรที่คนนี้ทำไม่ได้ เฮ้ย เอาเฮ้ยยังไม่เก็บเอาเลย
Go on, get lost!
ไปซะไอเวน เฮ้ยตัวข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา มาต่อยตูดกูแล้ว เฮ้ย ข้างหลังมึงอะไอ้ลาเต้
Ah, great.
อ่ะ
Here's Mummy.
โอ้โหไม่ถึงได้ เอสเอสเอส เอสเอส เออ เออ ยกอือ อือ เออเอสเอส เออ อ๋อถ้าฆ่า ถ้าฆ่าไอตัวหนึ่งเวลามันอยู่ด้วยกันถ้าฆ่าเพื่อนมันเนี่ยเวลามันอยู่เราจะมาเจอถ้าเจอลุมเนี่ยเวลาเขาขึ้นมามันจะกลายเป็นดูทิกเกอร์เออแค่ อ อือมาไงเพื่อนอือ อือ ตอนนี้เอาแบบเอาแบบมาให้ใช้กับมันโดยเฉพาะนะดูว่า แล้วไงอยู่สติ๊กเกอร์แล้วไงอ่ะ ก็อย่างนั้นอ่ะ ไม่อะไรยากเลย เฮ้ย ลอโซ ไหนวะ ลอโซจ๋ามาแล้ว ที่ไหนวะ เฮ้ยเสียงมาจากไหนเนี่ย อยู่ไหนวะลอโซ เฮ้ยอยู่ไหนอ๋อนี่ อืม ไปกันนะครับ เออ อ๋อต้องขึ้นไปเอา ตรงเล็ดนั่นใช่ไหมแล้วพังลงมา โอ้โหจิ๊บจิ๊บ ลอโซอีกแล้ววันนี้เพื่อน แต่เก้าร้อยครับ เป้าหมายของเราคือห้าพันครับ เก็บตังค์ซื้อไอเทมไออะไรวะ ไอฮิวไอฮิว ฮิวอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เออ ฮิวคลอสฮิวคอเออฮิวคลอส เออ เชื่อเชื่อเชื่อ หมัดตรงแบบขั้วอืมอืมอืม หมัดสามัญชน อืม อือสามอืมบ๊ายบาย ไหนวะ เฮ้ย ลอโซ่
Going down.
เอา หายเรื่องเก็บ ไอเวท แค่นี้ก็จบ
Smash.
เฮ้ยลอโซเจอบ่อยแล้ววันนี้ บอลโลโซแห่งชาติ เฮ้ย กุญแจ กูมีไหมเนี่ย อะไรวะ เราจะไปศาสตร์ใช้ไม่ได้ไงวะ ไม่มีศาสตร์สักตัวไงวะ มันไม่มี มันไม่มีปีศาจโผล่มาเอา ไอ้กูทำไงอะ โอเคโอ้ยนี่ ชื่อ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 ย่อ ดูวิธีค่าดีๆครับ นี่ชื่อ แล้วกูต้องเลือกไปถึงไหนวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย อืม โอ้โอ้โอ้โห โหดโหดพี่แกโหดโอ้ โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโหดโอ้โอ้โอ้ เชื่อเชื่อ มานี่โหดฮะมันเจอบัตรโซลิดเคนแบบสองชนอืม เอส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  ไอเวนเอ้ย อุ้ย ไม่มีคีย์เปิดไม่ได้ไอ้บัตรซบ จะหากุญแจที่ไหนอะหาไม่เจอแค่มันอะ เด้ยนี่กูไม่ยาวพอละ ล้อโซแห่งชาติวันนี้วันนี้บอลล้อโซแห่งชาติ เฮ้ยกุญแจใจคุณ อยู่นั่นไงกูเจอแล้วมาเลยอืม วิน เถอะ อืม โอ้ย ไป แต่ว่าไปไม่ได้เล่นสติมิชชั่นนานนะ หืมอะไร ฆ่าทุกตัว เนาะ เนี่ย เนาะ ไงวะฆ่าไง อ๋อใช้พวกนี้ฆ่าโอ้ ไม่มีอะไรยากเลย อืม โอเซบีเดี๋ยวมามา ฟูคอมโบนะ โอไซโอเซบีฆ่าคอใช่ไหม เยี่ยวอืมเจอเจอ เจอช่วยเยอะ จืดจืดจืด ไปหาครับ เจอ เจอเจอโจโจเป็นไงล่ะครับพี่น้องครับ เอ้ยเจอเยอะ ปัน เยอะ เอสเอสโจเยอะเยอะ ปันแบบสามัญชนอืม อืมเอสเอส โอ้ไม่มีอะไรยาก เออแค่นี้ก็เคลียร์แล้วเอามาฮิลคอสมา ไปเก็บแล้ว ประมาณหนึ่ง อีกเรื่องสี่ยังจะถ่ายที่ไหนวะ ดูคอมโบกัน มันไปน้ำใหม่ไหม เราไปทางไหนต่อออกทางเดิมโอเคไป พุ่งเด้อ เอาไฟ
I'm coming for you, Bob.
โอ้โห อะไร หืม โว้ อืม โอ้โห แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย
Oh, great.
โอ้ดี เหรอไอ้มัน เฮ้ย What the fuck ใครวะ
What's going on there?
อะไรวะเนี่ย เป็นไปเลย ไปเลย Dante สู่ความเวอร์วังอังกฤษโพน ไปให้พ้นไปให้พ้นเออ หาปี้นะครับ หาแล้วก็ปี้อ่ะ ไปไหน ไปไหน เออเออ เออจะไปหาในกูตกไอ้เหี้ย โอ้ยจะไปหาเยอะในกูตกไอ้เวน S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  แม่งรู้จับไงวะ ไอ้เหี้ยมาช่วยกูดูมาช่วยกูเดี๋ยวไปทันนะ โอเคงั้นแบบนี้ หลบมึงหลบไปเลยไม่รอดกูไม่ได้หรอกแต่เอ้ยนี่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  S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  ใครปีศาจมึงไม่ได้ใช่ไหมได้อืมเป็นไงนะ
Who's that?
ไปพ้น
I know you're there.
ฉันรู้ว่าแกกำลังเข้ามา
I can feel you. Who is it? I'll cut your head off.
Put your stick down! I'm not gonna hurt you. Unless you give me a reason to.
เฮ้ยฉันไม่ช่วยแกนะ
Are you a prisoner of Mundus too?
แกไม่ได้เป็นผู้ผู้นัดเหรอ
No. I'm from upstairs. Now can you tell me how to get to that tower?
หมอเสนอว่าจะไปเกตทาวเวอร์นั่นยังไง
Tower.
ทาวเวอร์นั่นเหรอ
Why?
อะไรกัน
Because I want to kill the demon that runs the show.
ฉันต้องการฆ่าปีศาจที่นั่น
Will you help me?
แล้ว
Kill it?
คุณต้องช่วยฉัน คิวฆ่าเหรอ
Yes.
ใช่
I can help.
ฉันช่วยดิฉันช่วยก็ได้
You help me first.
แต่ว่านายต้องหาช่วยฉันก่อนฮะ แต่ว่านายช่วยฉัน ก่อน
Let's hear it.
วางมาสิ คือมึงให้กูไปช่วยมึงก่อนจ้ะ ไอ้ แรง เอส เอส เหมือนเดิมตามฟอร์มโอเคไว้เจอกันพาหน้าสวัสดีครับ